ครับผมติดตั้งมอเตอร์ประตูบานโค้ง สองบานครับผมด้านซ้ายด้านขวาครับมอเตอร์สองตัวครับ เปิดฝั่งซ้ายครับ ใช้รีโมทตัวเดียวนะครับเปิดฝั่งขวาครับ นี่ครับประตูบานโค้งนะครับ ปิดนะครับ มีระบบ auto slow นะครับผม กันกระแทกนะครับ ครับอ่ะตัวอีกตัวหนึ่งครับ ทั้งสองตัวติดระบบตัว safety ไว้ด้วยนะครับก็คือกันหนีบนะครับผมอ่ะผมจะเดินผ่านตัวเซ็นเซอร์นะครับประตูจะหยุดและถอยกลับ นะครับประตูหยุดแล้วครับและถอยกลับอัตโนมัติครับ อ่ะสั่งอ่ะปิดใหม่ครับ โอเค โอเคครับผม